ใจบางคนที่เหม่อ เพราะคิดถึง เธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ที่ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ ถ้าใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอรู้ว่าชอบอะไร เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ
ปราสาททอง อยู่หลังเทศบาลบัดใดแท้อยู่หลังเทศบาลนี่บ้านกวดนี่ นี่เทศบาลเขามาหาผ่านมานี่ ตลาดสด อยู่ข้าง เป็นสระน้ำ หลายอย่างอ้อมไปพุ่นละอ้อมไปเรื่อยๆ เขาเจ้าอย่ามาเก็บเอาปุ๋ยบ่นี่ นี่เห็นปูสาดนอนเสย พอมาเอาใบนี่ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเด้นี่ หรือว่าพวกทำความสะอาดบ่ ปราสาททอง อำเภอบ้านกรวด แต่ก่อนมันจะเป็นปราสาทพวกสมัย ขอมฮินดูนะ ในสมัย พระเจ้าวรมัน ที่17เขาไปก็ได้จะเป็นยัง เขามาทำความสะอาดดอกนี่ หินเขาก่อไว้ตอนนี้ มุมนี้หินไม้ดอกนี่เขาก่อเป็นรูปร่างไว้ว่า ปราสาทมันเป็นแบบนี้แบบนี้ พวก คนทำความสะอาดมั้งเขามาเก็บใบอันนี้ไปนี่
ผมดินขายไปถึงขาย
เนี่ยเขาก่อไว้เป็นรูปเป็นร่างให้เขาเห็นว่าแต่ก่อนมันเป็นแบบนี้แบบนี้ บ่เต็มเลย บ้าตัน โบราณสถาน เบอร์ตะกี้พบมาตะกี้นี่ไม่อยู่ต่ำๆก็มีตัว เขาเจ้าเอาเบิดแล้วเขาเจ้าบวงสรวงเอา ที่เด็กกำลังก่ออยู่เจ้าอยู่ ต้นย่างบ่แมนบ่
ป้าบ้าหลายแก้วป้าจำได้ด้วย
สิเด้มันขึ้นมาเห็นมัน หนีแล้วถ้าคนกวนนะ ว่ามันต้นย่างว่ามันต้นย่างต้นให้ติ ให้หิน พ่อว่ามันคืออยู่ต้นย่างเพิ่นว่า สูงโพดเว้ย สูงไรก็เลยว่าต้นย่างมันติ ขายเบิดแล้วน้ำเพิงแท้เขาขายเขาบวงสรวงแล้วเขาก็ทำพิธีบวงสรวงเอาลงแล้วก็ขายเลย เป็นกลุ่ม ชมรมหมู่บ้านเพิ่นเอาลง ผึ้งร้อยรังนะครับ เขาลงระบาตา
ปีนี้ไม่ได้เอาเลยครับ
ที่นี่นะ
ครับ มันมาจับแล้วก็ไปหมด
อ๋อ
เดือน 5ก็มีมาจับปีก็มาจับเอาอยู่รัง
เห็นเขาลงเฟซว่าบวงสรวง
ครับ ก็ได้เอาตะกรวด งานพายุว่าบ่มาแหลกที่นี่ไม่รู้
นะ
เขาอยากเขาอยู่
มีแต่ห่างๆเลย
ทุกปีก็มีจะเป็น ปีเดียวที่นี่
เวลาเอาขึ้นเอาบ่
ครับคุณเอา ก็
เก่งเลยเนาะ
ดูตามคลิป ถ่ายไว้อยู่
นะ
ช่อง 7ก็มีถึงร้อยรังช่อง32เวิร์กพอยต์
นะ
ปิยกรเชิญตุ้มเวิร์กพอยต์ พึ่งร้อยรัง
ไปปลูกว่างัน
ครับ ไปปลูกไปเปลี่ยนยอด
น้องทุเรียน
ครับ เป็นยอดหมอนเป็นน้ำดำหมด
ต่อไปทุเรียนเอาน้ำภาคอีสานกับพ่อแล้วเนาะ
ก็ยากอยู่ครับมันโรคมันเยอะ
อ๋อ
ครับเอาใจยากตายง่ายคน
แต่ว่าถ้ารอดกันรวยเลย
อะไรไปเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดหาไปอีกไป
ผึ้งร้อยรัง ผู้ใดผู้ใดไม่อยู่ เทียค้นกวนหลายมันกันนี้เนาะ มีประวัติ ไป พอดีละบายแล้ว เปิดละเด้ล่ะ
สะอาดน่ะเขามาขุดกันเขามาเก็บเครื่องผ้าเครื่องโยมมา แม่เขา เขามาเก็บไปรถอันนั้นเขามาเป็นสองแถวเลย เครื่องผ้าตังโยมย้ำเห็ดออกเขาเจ้าก็มาบ้านโคกสะอาดบ้าน เนี่ย หนองบงหนอง มาเหมือนล่ะ ถ้าแต่มาเก็บ เครื่องผ้าตังโยมมา บ่มีพี่มีน้องหรอก เขาเห็นอันมาเก็บเห็ดบ่เห็นมีพี่มีน้องเขาเจ้ามา ฮอด 7 โมงเช้า มาพอเฮ็ดแล้วก็บ๊ายบายเขาเจ้าก็กลับเมือง ยามหาเห็ดออกเห็ดขมเห็ดขาว เมือ จะมาเก็บโคกโคกทางไว้มันอยู่ไสกันเขาเจ้าว่าอยู่กำลังไปบ้านบ้านนั้นบ้านนี้เขาเจ้าก็ว่า รู้จักดอกสนอกหูแต่อำเภอลำปลายมาศล่ะ
มันมีบ้านเลย
อืม มันหลง
อยู่แค่นี้มันหลง
จังได้จังได้ไปผู้ได้ไปเฮ็ด
นี่เด้เจ้าของเพิ่น
ใส่
นั่งเด้อเลยอยู่นี่นี่
นั่งเธอเลยอยู่นี่คนเฮ็ดตักเลย
ใส่เกียร์ทำบ่บุนี่
บ่ใส่แล้วบ่แม่นยายเดียว เก็บมันอยากกินโลด ตัวเหม็นกระจายยังบ่ไปเอา
เดี๋ยวตำบักหุ่งแซ่บเป็นหยังล่ะ
คืออยู่แต่ตำบักหุ่งแซ่บ
ใส่ป่นใส่แกง
แต่บ่แซ่บก็ต้องกินละของหวาน แต่บ่แซ่บกินคือเก่า คือปีนี้มีปลาเห็ดไว้หลายๆเด้อ
ต้ม
ไปหาเอาอ้าวหน้าฝนนี่แหละเนาะ ไปหา
ต้มเอาน้ำมันใส่ตำบักหุ่ง
เอาขึ้นบ่กระปุกนี่
บ่
ฮะเอาไปไว้ใส่อีกปีหน้าไหม
อืม
ลองก็ได้
เออปีหน้าสิได้ยังใส่ไปไหมฉันบ่เอา ก็สิได้ซื้ออีกคือเก่าหั่นว่า เออซื้อเป็นอย่างของมัน
แล้วเจ้าของเฮ็ดจังได๋เก็บของไว้
ใส่ เจ้าแล้วแต่เจ้ามีปัญญาเอาไว้ของนั้น
เทใส่หม้อหุงข้าวไว้